พ่อไปนั่งข้างหลัง จิ๊บจะนั่งข้างหน้า
คุณ คุณให้คุณพ่อนั่งหน้าดิ พ่อเขาแก่แล้วแล้วพ่อผมก็เมารถคุณก็รู้นี่
ก็พ่อคุณแก่แล้วไงอ่ะ คุณก็ให้พ่อคุณอยู่บ้านสิ ในเมื่อเมารถแล้วจะไปทำไมอะคะ เกะกะรถเปล่าๆ
คุณนี่พ่อผมนะทำไมคุณพูดจาแบบเนี้ย
ก็พ่อคุณไม่ใช่พ่อฉันนี่ ทำไมฉันต้องพูดดีด้วยเหรอคะ และอีกอย่างหนึ่งอะที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ประจำของฉัน คุณก็รู้นี่ จะให้คนอื่นมานั่งได้ยังไงฮะ
คุณแต่นี่มันพ่อผมนะ
เอานะเอานะเดี๋ยวพ่อไปนั่งหลังนี่
ดี
สมใจคุณแล้วใช่ไหมอ่ะคุณจะยืนทำอะไรอยู่อ่ะคุณรีบขึ้นรถเลยดิ
เอ๊ะสกปรกจังเลยอ่ะอือ
นี่คุณทำอะไรของคุณน่ะ
ฉันก็เช็ดรถไง มันสกปรกไม่เห็นหรือไงฮะ
นี่คุณมันจะเกินไปแล้วนะ พ่อผมก็นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ ทำไมคุณทำแบบเนี้ย
นี่คุณไม่รู้ว่าต้องเอารถไปเข้าคาแคร์หรือเปล่าเนี่ยมันสกปรกมากเลยอะ
รถเราไม่ต้องล้างหรอกผมว่าผมจะเอาคุณไปล้างที่คาแคร์เนี่ยแหละ
ฉันอาบน้ำแล้ว และอีกอย่างหนึ่งอะนะคุณ ฉันว่าต้องเอารถอะไปฆ่าเชื้อ เดี๋ยวฉันติดต่อร้านไว้หน่อยดีกว่า
ถ้าคุณจะติดต่อติดต่อลงเชือดควายไว้ด้วย
ทำไมอะ
ผมจะเอาคุณไป
นี่คุณจะให้ฉันไปทำทานเหรอคะ ฉันไม่อยากทำทานหรอกค่ะ ช่วงเนี้ยทำทานมาเยอะแล้ว เน่ แล้วคุณจะนั่งอยู่ทำไมอะเสียเวลา จะไปก็ไปสิคะ
ทำไมอ่ะนั่งหน้านั่งหลังแล้วมันจะทำไมอ่ะทำไมให้พ่อผมนั่งหน้าไม่ได้อ่ะ
นี่คุณ คุณไม่รู้เหรอว่าฉันกำลังเสียสละให้พ่อคุณอยู่นะ ก็นั่งหน้าเบาะมันก็เล็กคุณเห็นไหม แล้วเนี่ยคุณดูดิ ทางมันก็เห็นชัดเกินไป พ่อคุณสายตายาว เดี๋ยวอาจจะเห็นรถคันหน้า คิดว่าคุณจะชนแล้วทำไงฮะ ไม่ได้ แล้วแอร์เออเนี่ยข้างหน้า มันเย็นเกินไป นั่งข้างหลังอะดีแล้ว เบาะก็กว้าง อืม ที่ก็อย่างใหญ่ แอร์ก็เย็นฉ่ำ นั่งสบายจะตาย และอีกอย่างหนึ่งอะฉันให้พ่อคุณนั่งบนรถนี้ก็บุญแล้วไหม
อืม แต่ก็จริงอย่างที่คุณว่านั่นแหละคุณคงเสียสละจริงๆอ่ะเขาเบาะเล็กแค่เนี้ยคุณก็คงนั่งลำบาก ผมไม่พอ พ่อครับพ่อครับ เอ่อพ่อเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวผมพาพ่อไปกินอาหารอร่อยๆนะครับวันนี้ผมพาพ่อไปเที่ยวด้วย นานๆพ่อจะมาจากต่างจังหวัดสักทีอะครับเดี๋ยววันนี้พ่ออยากไปไหนพ่ออยากกินอะไรพ่อบอกผมเลยนะครับ
ไปไหนก็ได้ลูกนี่ลูกลำบากปะเนี่ย
โอ้ไม่ลำ
มันก็ลำบากสิคะ ทำไมจะไม่ลำบาก นี่พ่อไม่รู้ตัวเหรอว่าพ่อมาเนี่ย คนอื่นเขาลำบากกันแค่ไหน เนี่ยแผนที่จิ๊บวางไว้อะก็พังไม่เป็นท่าเลยค่ะ เพราะว่าพ่อมาเนี่ยแหละ
นี่คุณ นี่พ่อผมนะคุณพูดกับพ่อผมแบบนี้ได้ยังไง
ฉันเป็นคนพูดตรงๆคิดอะไรฉันก็พูดแบบนั้นแหละทำไมฉันจะพูดไม่ได้ฮะ
นี่คุณ ทำไมคุณพูดจาแบบเนี้ยคุณพูดจาไม่ให้เกียรติพ่อผมเลยนะพ่อผมอ่ะก็เหมือนพ่อคุณนะ
หน้าตาพ่อคุณไม่เห็นเหมือนกับพ่อฉันเลยสักนิดเดียว ไม่ใช่แฝดกันสักหน่อยจะมาเหมือนกันได้ยังไง
นี่คุณ นี่พ่อผมนะ
ก็พ่อคุณฉันก็รู้แล้วนี่คุณจะพูดอีกกี่ครั้งคะว่าเป็นพ่อคุณอ่ะพูดบ่อยพูดย้ำอยู่นั่นแหละ
กฎในบทมันมีแค่นี้นี่คุณพ่อผมนะ นี่คุณพ่อผมนะนี่พ่อผมนะ นี่คุณในบทเขาให้พูดแค่เนี้ย
คุณก็หัดพูดให้มันต่างจากบทบ้างสิจะทำเหมือนเดิมมันไม่ได้
ได้ นี่คุณพ่อผมนี่
ฉันรู้แล้วว่าเป็นพ่อคุณ แม่ฉันอะดีกว่าพ่อคุณซะอีก
ก็แม่คุณมีนมอ่ะพ่อผมไม่มีนม
ก็ใช่ไงแม่ฉันถึงดีกว่าพ่อคุณไง ทั้งฐานะ ทั้งรูปร่างหน้าตาแม่ฉันดีกว่าหมดเลย แล้วนี่อะไรแทนที่ก็จะบอกกันก่อนอะว่าพ่อคุณจะมาอยู่ด้วยอะ นึกว่าจะมาแค่วันสองวันนี่อะไรสามวันแล้วพ่อคุณยังไม่กลับอีก
สามวันอะไรคุณ
อะไร
พ่อเพิ่งมา
ก็นั่นแหละก็พ่อคุณมาอยู่ที่เนี่ยหนึ่งนาทีก็นานเหมือนเป็นพันปีแล้ว
นี่คุณ
เอาหนาวนะ พ่อขอโทษนะเดี๋ยวพ่อกลับเองก็ได้นะ
อยากกลับก็กลับไปเองนะคะพ่อหนูกับพี่อาจอะ ไม่ไปส่งหรอกนะคะ เชิญกลับบ้านนอกของพ่อไปเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งอะอากาศที่บ้านนอกอะก็ดีกว่าที่กรุงเทพตั้งเยอะนะคะพ่ออยู่บ้านนอกไปนั่นแหละค่ะดีแล้วไม่มีฝุ่นไม่มีควันจะได้ไม่แพ้อากาศเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเสียเวลาพวกหนูต้องไปดูแลอีก กลับไปให้หลานๆที่บ้านพ่อดูแลพ่อเถอะค่ะอย่ามาเสียเวลาในเมืองกรุงเลย อ่ะนี่ถือเป็นค่ารถนะคะ หนูช่วยได้แค่นี้ละค่ะ
นี่คุณ มันจะจะมากไปแล้วนะ
มากไปตรงไหนนี่ฉันถือว่าฉันใจดีแล้วนะเนี่ยจะมีลูกสะใภ้คนไหนดีเท่าฉันอีกคะคุณให้เงินพ่อเป็นค่ารถกลับบ้านไปอีก
แต่นี่พ่อผมนะ
ก็พ่อคุณไงฉันถึงให้เงินไปแบบเนี้ย
ผมคนทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
นี่คุณ อะ นี่อะไรของคุณเนี่ยคุณจะให้ฉันลงทำไมเสียเวลาไหมแทนที่จะรีบไปฮะ
คุณไม่ต้องไปหรอกคุณเนยอยู่นี่แหละ
นี่ ฉันจะไม่ต้องไปได้ยังไงคนที่ไม่ต้องไปอ่ะพ่อคุณมากกว่าไม่ใช่ฉัน
นี่พ่อผมนะ
บอกกี่ครั้งแล้วว่ารู้แล้วว่าพ่อคุณนะฮะมาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ คุณ คุณมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนนะ นี่คุณ คุณเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคุยกับฉันก่อนคุณคุณ พ่อ พ่อ คุณ นี่ ในที่สุดคุณก็รู้แล้วสินะว่าชีวิตคุณน่ะขาดฉันไปไม่ได้ นี่ นี่คุณ คุณเปิดนะพ่อ โอ๊ย พ่อ พ่อรู้แล้ว โอ้โหเราให้เล่นใหญ่ทำไมเนี่ยพ่อ อ่ะนี่ถือเป็นค่ารถนะคะ
เฮ้ยอ่ะที่ดินแปดร้อยห้าสิบไร่มูลค่า สองพันห้าร้อย ล้านที่มึงดีลกับกูไว้สรุปยังไงวะ
เบาๆเมียกูอยู่บ้าน
เอ้านี่เมียมึงไม่รู้เหรอ
ให้รู้ได้ไงเราที่มันไม่ใช่ของกู ที่มันของพ่อกูให้รู้ตาย
เอ้าที่ของพ่อมึงแล้วพ่อมึงจะโอเคไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวกูจัดการเองเนี่ย กูวางแผนนะให้พ่อกูมาหากูที่กรุงเทพละเพราะว่าถ้าให้อยู่ที่ที่นั้นน่ะขายไม่ได้หรอกแกไม่ยอมเดี๋ยวแกรู้
แล้วพ่อมึงจะยอมเหรอวะ
เดี๋ยวกูอ่ะจะพาแกไปกินคงกินข้าวหลอกให้ตายใจแล้วกูพาไปอยู่บ้านพักคนชราเลยให้อยู่ที่นั่นเลยไม่ต้องไปไหนที่อื่นแล้วเดี๋ยวกูอ่ะหลอกให้แกเซ็นเอกสาร สัญญงสัญญาโอนที่ดินนี่ให้เรียบร้อยมึงไม่ต้องกังวลเรื่องเนี้ยกูวางแผนไว้หมดแล้ว
แล้วแกจะยอมเซ็นให้มึงใช่ไหม
มึง ลูก กูเป็นลูกที่ดีลูกที่น่ารักพูดอะไรไปพ่อกูเชื่อหมดแหละเดี๋ยวพ่อกูก็ยอมเซ็นมึงไม่ต้องกังวลหรอกเรื่องนั้นน่ะไว้ใจกูได้
นี่คือกูคุยกับลูกค้าไว้แล้วนะเว้ยเขาเตรียมเงินสดไว้แล้วนะเว้ย สองพันห้าร้อย ล้านน่ะเออ
เออมึงเชื่อกูดิกูวางแผนไว้หมดแล้วมึงไม่ต้องกังวลใจเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวจัดการได้นี่พ่อกูก็เดินทางมาแล้วเอานะนะ
ไม่พลาดนะเคสเนี้ย
ที่รักคะ
เจอกันเจอกันเอ้ยไว้คุยกันไว้คุยกันเออเออเดี๋ยวกูโทรหานะ
เออ
เสียงใครมาเหรอคะ
ค่ะที่รักค่ะเพื่อนมา กลับแล้ว
พ่อนะให้เล่นใหญ่ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะหยุด อ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ
เห็นอะไร
ผมเห็นเนี่ยคุณเนี่ยทิ้งขยะ
ทิ้งขยะนี่นี่คุณฉันทิ้งขยะหน้าบ้านฉันแล้วคุณเป็นใครคุณเข้ามาได้ไงฮะ
เอ้า ผมคือหน่วยงานตาวิเศษ เทศบาลตระการตาขี่พายุทะลุฟ้า มาจับคนทิ้งขยะอย่างคุณไงครับ
หน่วยงานนี้มัน หน่วยงานอะไรวะชื่อ นี่ คุณคุณดูดีๆนี่มันคืออะไรนี่มันไม่ใช่ขยะมองยังไงว่ามันเป็นขยะฮะ เนี่ยมันคือผ้าเช็ดหน้าไม่เชื่อคุณก็ลองเช็ดดูสิเนี่ยเห็นไหม ผ้าเช็ดหน้าชัดๆเลย ลองดู
ผ้าเช็ดหน้า
อืม
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย
หืมคุณ ไอ้หน่วยงานนี้มันมีจริงๆเหรอฮะหน้าที่คุณคือหน้าที่ทำอะไรนะฮะ
มีสิครับมันเป็นหน่วยงานลับทางราชการ
ไหนลองพูดชื่อหน่วยงานอีกทีหนึ่งสิ
หน่วยงาน ไม่เหมือนเดิมหรอกครับ
นี่ไงคุณเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้แล้วเนี่ยมาบุกรุกบ้านฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันแจ้งความจับได้นะคุณนี่คืออะไร
มันเป็นขยะครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้ฉันต้องทำยังไง
เอานี่เป็นขยะคุณก็เอาไปทิ้งสิครับ
นี่คุณ นี่มันคืออะไร ดูดีๆว่ามันคืออะไร
มันคือขยะ
เออขยะไง เห็นขยะก็ต้องเอาไปทิ้งสิแล้วนี่อยู่ๆขยะอยู่ในมือเอาให้คนอื่นเอาไปทิ้งบ้าเปล่าเอาไปทิ้งให้ลงถังด้วยนะไม่งั้นบอกฟ้องหน่วยงานคุณนะให้เด้งคุณออกเนี่ย บุกรุกบ้านคนอื่นเขาอีกต่างหาก
ไม่มีตัวกวนแล้วนะครับพ่อ สบายๆครับพ่อเดี๋ยวผมพาพ่อไปกินข้าวนะครับ
ต่อไปไม่มีตัวกวนแล้วล่ะ
พาไปบ้านพักคนชราในนั้นกูก็หลอกให้เซ็นเอกสงเอกสาร โอนที่ดินให้เรียบร้อยโอ้พ่อกู เซ็นให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แกคิดว่าแกฉลาดเป็นคนเดียวเหรอ แกคงไม่รู้หรอกว่าที่ดิน สองพันห้าร้อย ไร่นี้ฉันได้มายังไง
คุณแต่นี่มันพ่อผมนะ
ก็พ่อคุณไม่ใช่พ่อฉันนี่
ผมต้องเล่นแข็งๆหรือเปล่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ใช่
สมใจคุณแล้วใช่ไหมอ่ะ นี่พ่อผมนะ
หูแล้วว่าเป็นพ่อ ที่เบา
เดี๋ยวนะแล้วมันไปไปอันไหนต่อวะมิน
ก็พ่อคุณฉันก็รู้แล้ว
ในบทมันมีแค่นี้
คุณก็หัดพูดให้มันต่างจากบทบ้างสิ
ได้ นี่คุณพ่อผมนี่
ฉันรู้แล้ว นี่มันไม่ใช่ขยะ เนี่ยมันคือผ้าเช็ดหน้า
เล่นตอนไหนเนี่ย
เลยเลยเก็บ
ผ้าเช็ดหน้า
อืม
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย
นี่คุณ
ครับ
<laughs>